วานนี้นะคะหลังจากสำนักจุฬาราชมนตรี ประกาศให้มีการดูดวงจันทร์นะคะเพื่อกำหนดวันสิ้นสุดของเดือนถือศีลอด ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะก็ไม่มีใครพบเห็นดวงจันทร์ทำให้ทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้มีการประกาศวันสิ้นสุดเดือนถือศีลอด จะตรงกับวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้ค่ะ ประกาศจุฬาราชมนตรีนะคะเรื่องของการดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่ 1 เดือนซาวานหรือวันอีดิลฟิตรีฮิจเราะห์ศักราช 1444 เพื่อให้การกำหนดวันที่ 1 เดือนซาวาน ประจำปีฮิจเราะห์ศักราชนะคะ 1445 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงประกาศให้พี่น้องชาวไทยมุสลิม ทั่วประเทศดูดวงจันทร์ในวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาหลังเวลาดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ซึ่งหากในวันและเวลาดังกล่าวมีผู้เห็นดวงจันทร์นะคะ ก็จะมีการแจ้งกลับไปยังสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด เพื่อให้มีการรายงานผลการดูดวงจันทร์และออกประกาศให้พี่น้องชาวมุสลิมได้ทราบโดยทั่วกัน ซึ่งสำหรับวันอีดิลฟิตรีนะคะเป็นวันแรกของการออกจากเทศกาลถือศีลอดของชาวมุสลิม ซึ่งจะเป็นวันแห่งรางวัลและการตอบแทนสำหรับผู้ที่ผ่านการทดสอบประจำปีในเดือนรอมฎอน ด้วยการบังคับตัวเองด้วยจิตใจอันมุ่งมั่นแน่วแน่ในการที่จะงดการรับประทานอาหารในช่วงกลางวัน อยู่ในความสำรวจของตัวเอง โดยการลดละกิเลสตัณหา รวมถึงการฟังการอ่านอัลกุรอานนะคะในการละหมาดตะเราะเวียะห์เป็นเวลาเกือบ 1 ชั่วโมงเต็มของทุกวันตลอดเดือนรอมฎอน ซึ่งหลังจากสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะเมื่อวานนี้ได้มีการรับรายงานว่าไม่มีผู้พบเห็นดวงจันทร์เมื่อวานนี้ค่ะ จึงได้มีการประกาศกำหนดนะคะว่าวัน ถือศีลอดวันสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นการกำหนดวันที่ 1 ของเดือนซาวาน จะเริ่มต้นในวันที่ 22 นะคะเมษายนนี้ ซึ่งจะตรงกับวันเสาร์ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ขณะเดียวกันในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะได้มีการออกประกาศกำหนดวันหยุดราชการเนื่องในวันตรุษอีดิลฟิตรี ของพี่น้องชาวมุสลิมตามประกาศของจุฬาราชมนตรี โดยมีการกำหนดนะคะให้วันที่ 22 เมษายนเป็นวันหยุดราชการ แต่เนื่องจากว่าตรงกับวันเสาร์นะคะจึงมีการประกาศให้หยุดชดเชยในวันจันทร์นะคะ ที่ 24 เมษายนนี้เป็นวันหยุดราชการในพื้นที่ของ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และก็ 4 อำเภอของจังหวัด songkhla ค่ะ